สวัสดีค่ะ ลูกค้าทุกท่าน ร้านเสริมสวยรัชนีกร ซาลอน ตั้งอยู่ที่ข้างโรงงานซาบีน่ายโสธรนะคะ ประกาศ ยืดผมถาวรทำยืดผมถาวร ยืดวอลลุ่ม ตามปกติไม่เกิน สองพัน นะคะ ตอนนี้ราคาลดเหลือ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้นนะคะ ตอนนี้ลดราคาเหลือ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้นนะคะ ทำสีผม เปลี่ยนสีผม เปลี่ยนสีผม ปิดผมหงอก หรือจะทำไฮไลท์สีผมนะคะ ราคาไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ ราคาไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ ณ ตอนนี้ลดเหลือ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้นนะคะ ตอนนี้ลดเหลือ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้นนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะคะ ติ๊งติ๊ง